ฝาเพิ่น
นี่ตัวสวยเลยครับเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับบละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องสมัย Channel มาค่ะมื้อนี้เฮาสองคนได้ นี่ค่ะ อันหอยแมงภู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ ฝาใหญ่ๆพี่น้องแล้วก็ตำส้มตำส้มๆเวลาเห็นพ่อค้าเขาแกะเขาเซจังสีพี่น้องสิเอาฝามาไว้จังสีแล้วก็ดึง ดึงอันนี้ออก แกะกินง่าย อืม อืม ใส่กับส้มตำเผ็ดๆพี่น้อง มาเด้อค่ะ อืม
นะครับมากินด้วยกันเลยครับ
ข้าวเหนียวมาปั่น มานี่ หอยแมงภู่ซื้อมาสองโลพี่น้อง อันนี้ยอดมะตูมแขก ผักก้านจอง ลวกพี่น้อง คืออยากกินส้มตำนะอยากหยุมส้มบักหุ่งไหมพี่น้อง อืม ตบหอย ตัวใหญ่อยู่แต่เวลาต้มมามันบอกไข่ใหญ่ แกะบอกหอยน้ำกันนะพี่น้อง
นี่ฝาใหญ่ๆเลยครับเนี่ย นี่
เวลาดึงต้องออกแรงอยู่นะ
ใช้แรงนิดนึง
อืม นะ อืม ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องค่ะ แซ่บ ขอหน่อย
รสชาติจัดจ้านมากเลยครับเนี่ย
อืม ฝาเพิ่น แซ่บคักติพี่น้องเอามากินกับส้มบักหุ่ง อืม ใบบักตุ้มแขกแจ่วลาบแจ่วหยังก็แซ่บ พี่น้อง อืม แต่ก่อนสิแกะเป็นโตออกก่อนแล้วก็จังมาดึง ดึงขนเพิ่นทีหลังเนาะ วันนี้พ่อค้าสอน
ดึงยาก
ไงบอตัวเนี่ย
ใหญ่อยู่ อ่ะ ให้
เอาเลยตัวทางนี้ ลมพัดดีเด้ อากาศดีครับ อันนี้ต้นตุกไหนมาตุกขัดตุกหลางอย่างดีเลยพี่น้อง ว่าเวลาต้มนั่น เพิ่นเกิดฟองเนาะมันก็มาเกาะ เปลือกบกหอย
โอ้เผ็ด
อืม
ตัวสวยเลยครับเนี่ย
โอ้แซ่บนัวคักครับพี่น้องค่ะ อืมผักกระจอง กินแบบแกะแล้วๆก็ง่ายกินแบบแกะเองก็ได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งค่ะ
โอ้
หืม
เผ็ด
อืม
อืม
แต่ว่าบ่เผ็ดแต่มื้อก่อนเด้อ อืม น้อย ใส่บกหอยมาหลายค่ะ สมบักหุ่งไปก่อนอีกแล้วค่ะ อืม
อืม
ได้ละ
แซ่บมากครับวันนี้
อืมพี่น้อง มาแกะบักหอยกินไม่อยากเศร้าเด้อ ช่วงนี้ก็จะกินหอยดุ เป็นคนมักกินบักหอยเด้พี่น้อง อืม อร่อย
อืม ทั้งอร่อยทั้งแซ่บ รสชาติจัดจ้านนะเนี่ยครบรสเลย
บักหอยกับมันก็เนื้อหลายหน่วยใหญ่เนาะเต็มปากเต็มคำ
อืม เนื้อมันแน่น ตัวน้อยแต่เนื้อแน่น
ฝาใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าแล้วถ้าต้มไปแล้ว เนื้อหด อาจารย์ตุ๊กไปซื้อที่เขาแกะให้เบิ่งเป็นๆนะ เนื้อเต็มฝาเลยพี่น้อง แต่ว่าต้มออกมาเป็นซ้ำนี่นะอืม อืม อ่า อืม สมบัติหุ่งก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย พอละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุ๊กกบลากับพาพี่น้องมากินหอยแมลงภู่ฝาใหญ่ๆค่ะพี่น้องคะกับส้มตำเผ็ดเผ็ดตำใส่ปลาร้าปลากระดีมาเป็นตอนๆเอาละค่ะพี่น้องคะถ้าให้มาคลิปนี้มังฮาสองคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการให้คลิปให้เราสองคนนำเด้อค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ